สวัสดีครับช่างบ้านๆคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนลูกบิดประตูนะครับ ซึ่งตัวเดิมช่องไขกุญแจมันเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ ทำการ ถอดลูกบิดตัวด้านในห้องนะครับ ตัวที่เป็นตัวล็อกจากด้านในนะครับออก สังเกตมันจะมีเดือยครับ ใช้ไขควงจิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงลูกบิดออกมาครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ถอดฝาครอบ ลูกบิดออกนะครับ แล้วก็จะมี สกรูนะครับ ฝาครอบลูกบิดนะครับ ให้ทำการไขสกรูออกนะครับ ฝาครอบลูกบิดประตูนะครับ จะมีสกรูสองตัวขันยึดไว้อยู่ครับ พอถอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็ นำลูกบิดตัวใหม่มาใส่แทนนะครับ อันดับแรกเราก็มาทำการประกอบตัวล็อกกับวงกบประตูนะครับ ซึ่งตัวนี้เราต้องหันให้ถูกทางนะครับ เราต้องดูมุมของประตูเราดีๆครับ ไม่งั้นอาจจะใส่ผิดได้นะครับ แล้วก็ขันสกรูยึดไว้นิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ ต่อไปเราก็นำ ตัวลูกบิดมาประกอบนะครับ นี่ครับ สังเกตมันจะมีร่องอยู่นะครับ เราต้องใส่ให้ตรงร่องพอดีนะครับ นี่ครับ เราลองเทสดูครับ ตัวกรเลื่อนไปมาได้ก็โอเคครับ เราก็ทำการขัน ยึดไว้พอตึงมือนะครับ เนี่ยครับก็จะมีลูกลูกกลอนประตูก็จะเลื่อนไปมานะครับ ก็ถือว่าประกอบถูกต้องนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ฝาครอบ ลูกบิดนะครับ ขันสกรูยึดไว้ตัวบนกับตัวล่างนะครับ ต่อไปเราก็นำตัวฝาครอบอีกตัวมาประกอบนะครับ ซึ่งลูกบิดตัวนี้มันจะเป็นแบบ อ่า เป็นเกลียวนะครับ บางรุ่นก็อาจจะเป็นแค่ตัวประกับนะครับ ล็อกไว้เฉยๆครับ แล้วก็ขันให้พอตึงมือนะครับ แล้วก็นำตัวลูกบิดนะครับมาประกอบ สังเกตตัวร่องริมนะครับ ให้ให้มันตรงกันนะครับ ก็จะล็อกพอดีครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาทดสอบดูครับ นะครับ ลูกบิดหมุนได้ปกติ ล็อกได้ปกติ ครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ